ดิบดิบดินดิน คือศิลปินบ้านนา
ฉัน เพลงเพลง เพลง เพลง
น้องๆใครมียาดมมั่ง มียาดมมั้งครับ ใครมียาดมมั่งมา
เดี๋ยวแก้มอีไปเอาน้ำมาให้นะคะ
ขอบใจจ้ะ
นึกยังไงเป็นลมอีกเนี่ย หืม
คุณนี่ก็ถามแปลกๆนะคะ อยู่ดีๆ ใครเขาจะอยากเป็นลม ก็คุณนั่นแหละ มามองตาเพลงใกล้ๆทำไม
ทำไม รอจนสลบเลยใช่ไหม
เพลง เพลงเข้าชมรมดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่ง ฉันยังไม่ได้บอกสิ่งที่เธออยากรู้เลยนะ
เออ เพลง เพลง เพลงไม่อยากดูแล้วอะค่ะ เพลง เพลงไม่อยากฟังแล้วค่ะ เพลงไปนะคะ
ว่าไง มีอะไร
พี่ศาสตร์ เรื่องที่เราโดนสั่งปิดโรงงานระงับการผลิตเครื่องดื่มเนี่ย ผลสำรวจออกมาแล้วว่า วันวิจักรขาดความน่าเชื่อถืออยู่อันดับท้ายๆของคู่แข่งทั้งหมด ผมว่าเราฟื้นยากแล้วพี่
นายสั่งให้ฝ่ายการตลาดเตรียมแผนฟื้นฟูความเชื่อมั่นไว้รอได้เลย ส่วนศัตรูของเรา ฉันไม่ปล่อยให้มันหัวเราะได้นานหรอก
พี่ศาสตร์ หยุดความคิดไว้แค่นั้นเลยพี่ เลิกหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวซ้ำซากได้แล้ว พี่ศาสตร์ พี่ศาสตร์เดี๋ยวสิพี่ โถ่เว้ย บุญน้อย
ครับ
มานี่หน่อย
เออมีอะไรคุณตาครับ
พี่สาสั่งแกเตรียมคนไปทำเรื่องอะไรอีกหรือเปล่า
อ๋อจะหนักนะครับก็ไม่เห็นสั่งอะไรเลยครับ อืมแต่ถึงจะสั่งก็ไม่อยากทำอะไรแล้วครับอืมไม่อยากจะช่วยคนผู้ชายหลายใจเบื่อใช่ไหมใช่ไหมน้องเบล
แมนจ้ะ นึกแล้วยังเครื่องท่านคุณเพ่งหมหายเลย
นั่นไง
โอ๊ย ร่มเสีย
อ้าวลมเสียแล้วเฮ้ยไม่ยากเลยพี่เดี๋ยวพี่ซ่อมให้
จัดไปเลยจ้ะพี่จ๋า
ครับ ผมขอให้จัดการเรื่องนี้อย่างด่วนที่สุดเลยนะครับ ขอบคุณครับ
เออคุณศาสตร์ครับ ทานส้มตำกับพวกเราก่อนไหมครับ
อ๋อพอดีผมมีธุระด่วนนะครับขอบคุณครับ
อ๋อ ป้าติโถไม่รู้จะรีบไปไหนของเขานักหนาโถ ทำตัวอย่างกับหมอลำซิ่งเนี่ยซิ่งดาว
ไม่เคยมีเจ้าหน้าที่คนไหนกล้ายุ่งกับผม พวกคุณเดือดร้อนแน่
ผมทำตามหน้าที่ ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจก็ไม่เห็นมีอะไรต้องกังวลนี่ครับ
ก็ผมบอกแล้วว่าไอ้ตึกเนี่ยผมให้กับเพื่อนเช่าไปแล้วผมแวะมาดูเฉยๆใครจะไปรู้ว่ามันจะเอาไปทำบ่อน
ว่ากันตามหลักฐานดีกว่า ขอให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของกฎหมาย เชิญไปปากคำด้วยครับ
ผมไม่จำเป็นหรอกคุณตำรวจ มันก็แค่คู่แข่งทางธุรกิจที่กลั่นแกล้งกันน่ะ พวกคุณกลับไปดีกว่า
ผมได้รับคำสั่งมาผมต้องทำตามที่ได้รับมอบหมาย เชิญครับ
ผมบอกแล้วผมบริสุทธิ์ใครแจ้งมา ใครเป็นคนแจ้งความ
เชิญครับ
อ่า โอ้ย สัตว์
อ้าว นี่จะไปเที่ยวโรงพักกันเหรอครับ
นี่แกอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี่ใช่ไหมฮะฮะ จะโทษไว้
ทำผิดก็ต้องโดนแบบนี้แหละครับ โชคดีนะครับ
ฉันไม่ได้ทำอะไรอย่างที่แกพูด
นี่ยังจะกล้าปฏิเสธอีกเหรอ ถ้าไม่ผิดก็ไม่ต้องกลัว แต่ถ้าผิดเราคงไม่ได้เจอกันอีก ผมคงคิดถึงคุณอีกนาน
ไม่ต้องห่วง แกกับฉันได้เจอกันอีกแน่ คุณเพลงโอ้โห คุณเพ
คุณเพชรอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าคุณเพชรครับอย่าเฝ้า
อะไรกันคะเนี่ย
มองนี่เลยมองนี่
อะไรเหรอคะพี่บุญน้อยอะไรเหรอคะพี่แสงดาว
อุ้ยอะไรล่ะคะอ๋อ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
คืออย่างนี้ค่ะน้องเพลงพวกเราทุกคนนะคะไอ้น้อยไอ้บนเหลือและพนักงานทุกคนเนี่ยดีใจเหลือเกินค่ะที่น้องเพลงเปลี่ยนใจกลับมาฝึกงานอีกครั้งค่ะน้องจริงไหมพวกเรา
แม่ครับแม่ครับ
โอ้ยนี่คุณเพชรครับ ว้าวเราก็ไปตังเงือดไหลเนี่ยไปเขาเลือกกันว่าคุณเพชรมามานี่อีกแล้วใจหายหมดเลย
เลือด
เลย วันนี้พี่ก็เลย ไม่ได้ทำอะไรมากเลยค่ะน้องเพลงเตรียมการต้อนรับเล็กๆน้อยๆอ้าวพวกเราพร้อมกันหรือเปล่า
อ้าวถ้าพร้อมแล้วก็ปวดซื่นโฮเซลมาเลย
โอ้โหพวกพี่นี่จัดเต็มกันเลยนะคะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วครับคุณเพชรครับมือนี้ผมมีฟอร์มเต็มที่ไปเลยครับยากไปเลย
มาเลยค่ะ พอกันค่ะพอกันค่ะ ว่า เดี๋ยวจะยาวนะคะ ให้ไปฝึกงานดีกว่าค่ะ
จ้า
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
ว้าวไปค่ะ คือ นิดนึงค่ะพี่แสงดาวอยากจะรู้ค่ะว่าทำไมอยู่ดีๆน้องเพลงถึงเปลี่ยนใจกลับมาฝึกงานล่ะคะ
ก็จะอะไรอีกแล้วก็คงคิดถึงเจ้าสาจนกินไม่ได้นอนไม่หลับละสิท่าจริงไหมล่ะจ้าหนู
คิดถึงสักหน่อยค่ะ
คุยกับใครอะคะแล้วที่บอกว่าไม่คิดถึงไม่คิดถึงเนี่ยไม่คิดถึงพวกเราหรือเปล่าคะ
เออ เออ เออคิดถึงค่ะคิดถึงทุกคนมากเลยล่ะค่ะ งั้นงั้นเพลงไปทำงานกันนะคะ
จ้า
เอาล่ะในเมื่อทุกคนไปแล้วติดลมอยู่หมดเสื้อกันต่อเลย
งานการไม่ทำเดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอก แม่
วันนี้นะจัดเต็มกันให้ครบทุกคนเลยไม่ต้องกลัวไล่ออกไม่ต้องกลัวถูกไล่ออกนะ
เสียโดนตำรวจสอบสวนเหรอเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ถ้าเป็นตำรวจท้องที่ไม่มีใครกล้ายุ่งอยู่แล้ว ถ้าไม่รับคำสั่งพิเศษอะ เจ้านายคุณกล้ามากนะที่หาเรื่องใส่ตัวแบบเนี้ย
แต่ใครๆก็รู้นี่ว่าเสียเนี่ยรู้จักคนใหญ่คนโตในกรมยังไงเสียก็หลุดคดีอยู่แล้ว
มันก็ไม่แน่หรอก เพราะถ้ามีคดีติดตัวบ่อยๆอ่ะเรื่องง่ายๆมันก็เป็นเรื่องยากได้เหมือนกัน มีคนมา
คุณกลับไปก่อนปะ
ช่วงนี้เตรียมตัวให้พร้อมไว้นะ รอคำสั่งการจากเสียและจำไว้นะ ว่าคุณคือคนที่เสียวางใจให้ล้มศาสตร์วันวิจักร
คุณระดิษ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนเมื่อกี้ใครเหรอคะเพลงคุ้นๆเหมือนเคยเห็นเขาที่ไหนมาก่อนน่ะ
อ๋อ Messenger นะครับ <laughs> คุณอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่บ้าง ไปทำงานดีกว่าไป
เฮ้ย ตำรวจนี่คะ ตำรวจ เขามาทำอะไรคะ
ผมว่าเขาน่าจะมาสืบสวนข้อมูลจากนายศาสตร์นะครับ นี่คุณรู้ไหมว่านายศาสตร์เนี่ยไปยุ่งกับคนที่ไม่ควรจะยุ่งด้วยอีกแล้วนะ ผมว่าคุณเนี่ยคอยเตือนเตือนเขาไว้หน่อยก็ดีนะ
อีกแล้วเหรอคะ
ครับ อ่าเดี๋ยวผมขอตัวกันนะครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเด็ดขาดเลย บอกตรงกันดีกว่าว่าเมื่อกี้คุยกับผีใช่ไหม บอกความจริงมาเดี๋ยวนี้
ถ้าชอบก็ออกมาซิ่ง